ครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทางช่องเลขเด็ดหวยดังก็จะได้มาสรุปข้อมูลครับในส่วนของสิงหนึ่งสิงหา นะครับ ทั้งเลขเด่นนะครับ เด่นกี่ตัว ตัวไหนจะมาเด่นบ้างนะครับ แล้วก็นำเด่นไปจับคู่นะครับ ให้ได้น้อยชุดที่สุดนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ รอบ สิบหก สิงเอ่อรอบ สิบหก กรกฎาคม นะครับแอดได้ทำร้อยสิบหน่วย แต่รอบนี้ไม่ได้ทำนะครับ รอบนี้ไม่ได้ทำก็ได้ หกสาม ตัวนี้นะครับ ซึ่งรอบนี้จะมีตัวไหนบ้าง เราไปดูกันในคลิปวิดีโอครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามทางเลขเด็ดหวยดัง channel นะครับ โดยแอดเจวันนี้เป็นคลิปวิดีโอประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับ ซึ่งทางเลขเด็ดหวยดังก็พยายามนำเสนอไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดที่ไหนหวยดังตรงไหนนะครับ เราก็จะรวบรวมข้อมูลมาต่างๆ มาวิเคราะห์นะครับ เพื่อจะหาตัวเด่นตัวดังมาจับคู่ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งทางช่องก็ไม่สนับสนุนนะครับ ให้ไปนำข้อมูลไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เท่านั้นอ่ะเรามาดูกันว่า บนทั้งหมดเลยวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากช้อยเดิมนะครับที่ทำคลิปไปแล้วก็จะมีหลักร้อยตัวนี้นะครับ หลักร้อยตัวนี้ ซึ่งแอดได้สรุปไปว่าร้อยตัวนี้มี ซึ่งแอดไม่เปลี่ยนนะฮะเอาตัวนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เก้า สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด ตัดออกมาแล้วได้เหลือ เจ็ด กับสามนะครับ เหลือ เจ็ด กับ สาม ในหลักร้อยนะครับ แอดให้เด่นไปที่ เจ็ด นะครับ ปักหลักไปที่ เจ็ด เลย ส่วนเขาจะมาไม่มา จะโชว์ตัวไหมในรางวัลที่หนึ่ง เลขท้าย สาม ตัวรางวัลที่หนึ่ง ในหลักร้อย ก็ถ้ามาก็จะมี เจ็ด กับ สาม ตัวนี้แหละนะครับ ที่จะมาได้นะครับ หรือจะมาตัวอื่น <laughs> นั่นก็อีกตัวใครตัวมันถ้าเขามาตัวอื่นนะ อ่ะร้อยก็จะมี เจ็ด กับ สาม นะครับ ส่วนหลักสิบบนนะครับ หลักสิบบนในแอดก็ได้สรุปไปแล้วนะครับ สรุปไปแล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรบนนะครับ สิบบน หนึ่ง สิงหาก็สรุปได้แบบมึนๆพอสมควรนะครับ เพราะว่าเลขมันชนกันเยอะครับ ในส่วนที่เคยมาเนี่ยเขามีหกตัวเลยปกติมันได้แค่สามตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หกนะครับแอดก็พยายามเทียบเคียงแล้วก็จะตัดตัวน้อยที่สุดนะครับก็ตัดได้สุดๆก็อยู่ประมาณ เน้นไปที่สี่กับหกนะครับลองไปที่ศูนย์กับสามในส่วนของสิบบนนะครับหน่วยไม่ได้ทำนะครับเรามาจับประกบคู่เลยนะครับนี่คือสิบบน ก็ จับไปที่เรียบร้อยนะครับ เรามาเข้าสู่หมวดของการสรุปวันนี้นะครับ อาจจะตัวเล็กนะครับขอประทานอภัยนิดนึงเพราะว่า ถ้าจะเอาหลายแผ่นมันก็จะหลายหน้าหลายกระดาษแล้วก็จะอธิบายกันค่อนข้างจะเข้าใจยาก เด่นบนจับคู่บนด้วยมีอะไรบ้างเด่นบนจับคู่บน นะ ทั้งหมดประมาณ กี่สำนักกี่สูตรนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้า สิบห้าสูตร ด้วยกันนะครับสิบห้าสูตรด้วยกัน ไล่เรียงตามคะแนนแล้วนะครับมาหนักที่สุดก็คือสองกับเก้าไอ้สองกับสี่นะครับประทานอภัยสองกับสี่ไปที่เก้าแต้มนะครับสองกับสี่ไปที่เก้าแต้มตรงนี้ นะครับ ไอ้ก็เลย เขาเรียกว่าพอกระเทินเนาะพอกระเทินกระเทินก็เลยจับสามมาด้วยนะครับเป็นตัวรองในเด่น ฉะนั้นแล้ว สอง สี่ สามเนี่ย แอดว่าในรอบนี้ ไม่น่าจะหลุดโผ ในส่วนของสิบหน่วยบนนะ สิบหน่วยบนรางวัลที่หนึ่งไม่น่าจะหลุดโผแน่นอน แล้วก็ แอดก็จะหาตัวประกบออกมานะครับ ซึ่งตัวประกบเนี่ยมันได้ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้า หก อันนี้เราว่าไปตามตัวเลขก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาคัดแยกกันอีกทีหนึ่งว่าอะไรคืออะไรนะครับ คลิปนี้ อาจจะใช้เวลานิดนึง หรืออาจจะยาวสักหน่อยนะ เพราะว่าข้อมูลตัวเลขอยากให้เคลียร์ที่สุดนะครับไหนๆเราจะสรุปแล้วนะครับอยากให้เคลียร์ที่สุด อ่ะขออนุญาตวางลงนะครับถ้ามันไม่ชัดก็พยายามถ่างจอนะ ถ่างจอเอาเด้อนะครับ เก้ากับหก นะครับเก้ากับหกมาจากเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เก้ากับหกมาจากตรงนี้แหละนะครับ คือแอดเอาส่วนที่ สังเกตนะครับ สังเกตที่หนึ่ง สองกับสี่นี่เยอะมากนะครับอันนี้สองกับสี่สองกับสี่สองกับสามสองกับสามสองกับสี่ สามสี่สองสาม สาม โอ้ เยอะจริงๆนะครับสอง สองสี่สอง สองสามสี่ เยอะจริงๆนะ สี่ สี่ โอ้ อะไรจะมันจะเยอะขนาดนี้ มันก็เลย เด่นออกมาอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลที่เดินดีแล้วมันไม่เข้ากลุ่มกับสอง สี่นะครับ คือเขาแยกกลุ่มไปไป อีกแบบหนึ่งก็จะมี ของกระดาษเนี่ยนะครับ ของกระดาษเนี่ย กระกระดาษนะครับกระดาษกระดาษ เก้าหก แปด แปดหกเก้า เก้าหกแปดหก แปดเก้า ตัวนี้นะครับที่มันมีสี่กับสองแล้วก็จะมี แอดยอดเฮงหรือ ยอดเฮงตัวนี้นะครับ ซึ่งเดินดีมากในส่วนของ มันจะไปหลักร้อยหรือเปล่าแอดไม่แน่ใจนะแต่ว่าส่วนมากเขาก็มาสิบหน่วยก็ก็มานะ มันก็จะมีศูนย์เจ็ดเก้าตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีของอาจารย์ปัญญานะครับที่เดินดีในสองตัว นะครับของก็ยัดเอาของพี่ต้อยของช่องนำเชียร์มาด้วยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับทุกท่านเลย แล้วก็บนเดินดีสี่กับเจ็ด แอดก็เลยเอามาวางตัวนี้จะได้สี่สูตร จะได้สี่สูตร ก็คือเอาอาจารย์ปัญญามาด้วยนะครับเอาของ แอดยอดเฮงมาด้วยแล้วก็เอา เอ่อ ตัวไหนเลย อินซีพเนจรนะครับ ก็จะได้ศูนย์เก้าหกตัวนี้ออกมาเนี่ยนะครับที่ได้ศูนย์เก้าหกก็มาจากนี้นะครับ จะใช้เป็นตัวประกบเลยนะครับจะใช้เป็นตัวประกบเลยในส่วนของ บน หนึ่งสิงหานี้นะครับ แล้วสอง สาม สี่เนี่ยมันจะจับคู่กันได้ไหมนะครับ สอง สาม สี่จับคู่กันได้ไหมก็มีโอกาสนะครับก็มีโอกาสแต่แอดเอามา แอดไม่ได้จับนะครับเพราะว่า ดูแล้วดูทรงมันแล้วมัน ไม่น่าจะมาด้วยกัน นะครับหรือใครชอบ เพราะมันเด่นด้วยกันได้มันก็น่าจะมาด้วยกันโดยเฉพาะสามกับสี่นี่น่าจะยากครับ เพราะอะไรเอ่ย สังเกตดูสอง สี่ สอง สี่ สอง สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สองพวกเนี้ย ส่วนมากเข้ามาตัวเดียว เรื่องของเรื่องไม่ใช่เหรอครับเข้ามาตัวเดียวเด่น แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะมาด้วยกันได้ไหมก็ได้นะครับก็ได้สอง สาม สี่ก็อาจจะมาด้วยกันก็ได้นะครับ ใครใครอยากไปจับก็ตามสบายนะครับไม่ได้ว่ากันแต่ถ้าแอดเอามาเอาตัวประกบตัวเนี้ยนะครับที่ต่างพวกกับเขาเนี่ยศูนย์ เก้า สี่ก็จะได้สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์อันนี้ไม่ปักหลักนะครับ ย้ำไม่ปักหลักไปกลับได้นะครับศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง เก้า เก้า สอง สาม เก้า เก้า สาม สี่ เก้า เก้า สี่นะครับมีหกชุด นะครับหกชุด แล้วแอดดึงหกตัวนี้มาด้วยเพื่อเป็นตัวกันนะครับ ดึงหกตัวนี้มาด้วยเพื่อเป็นตัวกัน มันก็เลยจะกันไปที่สอง สอง หก สาม หก สี่ หก สามหกเพิ่งออกไปหยกหยก สามหกตัวนี้เพิ่งออกไปหยกหยกมันมาอีกแล้วเหรอ อืม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ หวยประเทศไทยนี่มันอย่าไปประมาทมันนะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ แอดก็เลยขออนุญาตเอาแต้มดับบนมาตัดนะครับ ซึ่งรอบนี้มีแค่สองตัวนะครับ คือหนึ่งกับสี่นะครับ งวดที่แล้วมีสามตัวก็เอาอยู่นะครับ วันนี้มีหนึ่งกับสี่ ถ้าหนึ่งกับสี่ ตัวนี้ก็จะหายสองบวกเก้าเป็นหนึ่ง คือได้สิบเอ็ดนะครับ มาเศษหนึ่งก็คือหนึ่งตัวนี้นะครับ สองเก้าไปแล้วนะครับ ศูนย์สี่บวกกันเป็นสี่ก็ไปแล้วนะครับ ฉะนั้นมันก็จะเหลือที่ขีดเส้นแดงไว้ตรงนี้ ศูนย์สอง สามศูนย์ สามเก้า สี่เก้า หกสาม อันนี้ก็ไปเหมือนกันนะ <coughs> ประธานอภัยนะ บวกกันได้แปด ไม่ใช่ได้ไปหรอก มันไม่เด่น ก็สามหก สี่หก นะ เดี๋ยวสี่ชุดนี้จะอธิบายให้ฟังมันมายังไงนะครับ ก็จะได้จากเก้าชุดก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ที่จัดชุดน้อยลงจากแต้มดับนะครับ จากแต้มดับตัวนี้นะครับ ชุดกันก็ยังติดเข้ามาอยู่นะครับ ชุดกันก็ยังติดเข้ามาอยู่ อันนี้ชุดเต็มนะครับ ชุดเต็ม เดี๋ยวจะหาว่าแอดมั่วอีกอะใช้ว่าอันปักลักไปตัวนี้มันก็ออกนั่น อันนี้คือชุดเต็มเขานะครับ ก็ถือว่ามันเข้านะถ้ามันมาแอดถือว่าเข้านะ แต่มันเป็นเข้าในชุดเต็มนะครับ ไม่ใช่เข้าในชุดเน้น เออ ย้ำๆกันไปเลยนะครับ เอาแบบชัดๆ ถ้ามันมานะครับ แต่ถ้ามันไม่มาทั้งหมด ก็ก็แล้วไปนะครับ แต่ถ้ามันมาก็คือมาในชุดเต็มก็คือชุดเต็ม ถ้ามาในชุดเน้นก็คือชุดเน้นนะครับ เวลาแอดพิมพ์ขึ้นหน้าปกเนี่ยแอดจะบอกว่า ถ้าสมมุตินะสามเก้ามาแอดก็บอกเออเนี่ยจับชุดกันเลยแล้วงวดที่ผ่านมาได้สามเก้าก็คืออยู่ในชุดเต็มตัวนี้นะครับ ให้เข้าใจตรงนี้ ทั้งที่มาใหม่ที่มาเก่าด้วยนะครับ ที่สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ให้เข้าใจกันตามนี้เนาะ ที่ยกมาเยอะๆตัวเล็กๆเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าทางช่องจับนั่งเทียนเขียนข่าวขึ้นมาเองหรือเปล่านะครับ เรามีข้อมูลที่อ้างอิงได้นะครับ มีกลุ่ม Reference Group นะครับ ที่จะมาอ้างอิงถึงข้อมูลเหล่านี้นะครับ ถึงข้อมูลเหล่านี้ คลิปนี้อาจจะอธิบายกันละเอียดนิดนึงนะครับ ไอ้สามเก้า สี่เก้า สามหก สี่หกนี่มาจากไหน คือมาจากข้อมูลหลังบ้านที่สนับสนุนว่านะครับ ศูนย์มันไม่มา เยอะเลยประมาณเจ็ดสูตรที่ศูนย์ไม่มาสิบหน่วยบนนะครับ ฉะนั้นถ้าศูนย์ไม่มาสิบหน่วยบนจริงตามสูตรที่เคยใช้มา แถวนี้ทั้งแถวจะหายไปเลย สาม สามชุดเนี่ยหายไปเลยนะครับ สามชุดนี้หายไปเลย มันก็จะเหลืออยู่ เอาที่ขีดเส้นใต้มันก็จะเหลืออยู่สี่ตัวแค่นี้นะครับ สามเก้า สี่เก้า สามหก สี่หก นี่คือแอดเอาตัวดับไปตัดศูนย์ออกนะครับ มันก็จะเหลือสี่ชุดนี้ครับ ให้น้อยตัวลงที่สุดนะครับ คงจะไม่น้อยมากไปกว่านี้แล้วแหละนะครับ หรือจะเจาะไปเลยไหม วัดใจกันไปเลยไหม <laughs> เจาะกันไปเลยไหม วัดใจกันไปเลยไหม ก็จะมีข้อมูลสนับสนุนในส่วนครบบนตัวนี้นะครับ ในส่วนของครบบนตัวนี้มาสนับสนุนเพิ่มนะครับ แล้วก็จะนี้เนี่ยสิบบนตัวนี้นะครับ สิบบนก็จะมีสี่ สี่สามหกเนี่ยไม่มีศูนย์ก็คือสี่สามหกตัวนี้นะครับ ถ้าสี่สามหกตัวนี้มาจริงๆแล้วเราก็เล็งไปที่สามเลยนะครับ สามมีตัวไหนบ้าง สี่มีตัวไหนบ้างนะครับ มันก็จะง่ายครับสามก็มีแค่นี้สี่ก็มีแค่นี้จริงๆนะฮะ มันไม่มีอะไรเกินมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าสูตรครบบนนะครับ ถ้าสูตรครบบนตัวนี้ หลายๆคนอาจจะไม่ชอบ หลายๆคนอาจจะชอบ ก็ดูไปด้วยกันนะครับ มันก็จะมีสามเก้าตัวนี้เข้ามานะครับ แต่อยู่ในครบบนตัวนี้จะไม่มีสี่นะครับ เออ มันไม่มีสี่นะครับ มันก็จะเจาะเข้าไปอีกได้ว่าสามเก้าตัวนี้จะมาไหมนะครับ สามหกตัวนี้จะมาไหม เพราะมันมีสามหกกับสามเก้านะ นี่ก็คือถ้าจะเจาะเข้าไปอีกให้มันน้อยที่สุดก็จะเหลือสามเก้ากับสามหกแค่นี้ มันจะมาอีกบอกสามหก <laughs> ไม่รู้ ตอบไม่ได้ มันอาจจะมาก็ได้ศูนย์สี่ศูนย์สามมันยังมาเลย ลดกันแต้มเดียวมันก็ยังมาได้ ไม่ลดแต้มมันก็มาได้ไม่มาได้ครับ มันก็มาได้หมดแหละนะครับ ถ้ามันจะมานะ อะไรก็ไม่ห้ามไม่อยู่หรอก แต่ถ้าไม่มา มันก็จะมีสามเก้าตัวนี้นะ ถ้าครบบนเขาทำงานทั้งสองสูตรนะ ถ้าครบบนไม่ว่าจะแอดบนดินแผ่นฟ้าหรือบ้านของไม่นาด ไม่มีสูตรใดผิดเลย เขาก็จะมาสามเก้าตัวนี้ตัวเดียว นี่ นี่ นี่ตัวนี้นะครับ จะให้แอดการันตีแอดไม่กล้าหรอก เพราะมัน มันตัวเดียวปักหลัก เอายากเหมือนกันนะ แต่ถ้าชุดเน้นจริงๆมันก็จะมาประมาณนี้นะ เจาะเลยเนี่ย สามหก สามเก้า สามหกมาแล้วมันจะมาอีกไหม ไม่มา มันก็จะมาสามเก้าตัวนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ บางคนก็ไม่ชอบเก้า แต่อย่าเผลอนะ ไอ้เก้าตัวนี้ ปีนี้มันขยันนะ มันอาจจะพักเหนื่อยบ้าง แล้วก็วิ่งต่อนะ ไอ้เก้าตัวนี้ระวังให้ดีนะครับ ฉะนั้นสรุปว่า เด่นบนจับคู่บนนะ ทั้งหลายทั้งปวงก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ชุดเต็มก็จะมีเก้าชุดนะครับ ชุด ชุดคัดเน้นออกมาก็จะมีสี่ชุดนะครับ ถ้าจะเจาะๆจริงๆ เจาะไปที่สามกับสี่นะ เพราะว่าข้อมูลสนับสนุนก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ สองก็เยอะทำไมไม่เอามาใช้งานเนี่ย ไม่ดูสิครับ มัน มันเวลาผมไปจับแล้วมันหลุด เรื่องของเรื่องไม่ใช่หรอก มันหลุด มันเชียร์ไม่ขึ้น อะไรประมาณนี้นะครับ แอดก็เลยไม่จับมา ไม่ใช่อะไรหรอก มัน มัน มันเชียร์ไม่ขึ้นจริงๆนะครับ แต่ใครชอบก็เอาไปใช้เลยนะครับ ชุดนี้ชุดใช้งานแล้วนะครับ ใครชอบสองเก้าอะไรก็เอาไปใช้ได้ตามสบายนะครับ ไม่ว่ากัน อันนี้แอดนำตามเสนอข้อมูลที่มีอยู่แล้วก็ประสบการณ์อันน้อยนิดของแอดนี่แหละ มา มาวิเคราะห์ประมวลผลนะครับ ให้ ให้ผู้ชมทุกท่านได้ ได้มี เขาเรียกอะไร ข้อมูลในการตัดสินใจในเรื่องการใช้งานนะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ สี่หกก็มาตรงชุดของผู้เฒ่าใจดีอยู่เด้อนะครับ นี่ สี่หกตัวเนี้ยนะ มีสี่เก้าด้วยแหละ มีไหม ไม่ใช่ สี่เก้าไม่น่าจะมาด้วยกัน เออ ตัดเอาได้ตัวหนึ่งแล้วนี่ นะ สี่หกมาด้วยนะ สี่หกมีด้วยนะ ดูดีๆนะฮะ ไม่แน่นะครับ มันก็อยู่ในนี้แหละนะครับ ให้เราพิจารณาดูดีๆ แต่แอดชอบไว้ก็จะไปตรงสี่หกนี่หรอวะนะครับ สามเก้าสี่หกอะไรประมาณนี้แหละนะ เนี่ยคือชอบส่วนตัวนะ ชอบส่วนตัว ชอบส่วนตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ เออ ฝากไว้นิดนึง เดินดีต่อเนื่อง เดินดีมาตลอด แต่ไม่มีใครสนใจ ไม่รู้เป็นไร แอดใต้ฟ้าเนี่ย สี่บน เด่นบนล่าง ตัวเดียววิ่งตัวเดียวเลย เข้ากับแทบทุกงวดเนี่ย นะ หรือ หรือยังไม่จ่าเหรอ เดินมาทุกงวด เข้าทุกงวดยังไม่จ่าเลย จับคู่เขาก็มีสี่เก้าด้วยนะ แต่ว่ามันก็ไปชนที่ เขาเรียกอะไร ตัวตายตัวแทน อาจจะยังมายากอยู่ สี่เก้านะครับ สี่สามมีไหม นะ แต่ว่าสี่ตัวเนี้ยอย่าทิ้งนะ แอด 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 เอามาให้ดูเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ปล่อยต่องวดนะครับ กลัวจะลืมไม่ใช่หรอกครับ แอดใต้ฟ้านี่กลัวจะลืม สี่บนสี่ล่าง ใครชอบออกกำลังกายใช้ได้นะ ของแอดใต้ฟ้าเขาเนี่ยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ กลัวคลิปมันจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวผู้ฟังจะว่า โอ๊ย บอกยังโดดแท้นะครับ เข้าใจแล้วล่ะ ขอบคุณมากนะครับที่ หลายๆท่านนะครับที่กดติดตามกด Subscribe นะครับ กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับในการที่จะติดตามไว้นะครับคนกดติดตามไม่เฉยไม่กดกระดิ่งมันจะ ไม่เจอคลิป ล่าสุดนะ ถ้ากดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคุณจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับสองสองกดนะถ้ากดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วย จะได้เจอคลิปใหม่ๆใน ในเวลาทางช่องลงคลิปใหม่ๆมันก็จะได้เด้ง บางคนจะไม่เจอคลิปใหม่นะจะเจอแต่คลิปเก่า บางคนบอกอีหยังมันก็มีคลิปใหม่จักเทีย เพราะคุณไม่กดกระดิ่งด้วยนะครับมันก็จะเลยไม่ไม่แจ้งเตือนนะครับระบบจะไม่แจ้งเตือน เราก็จะไม่เจอ ข้อมูลใหม่ๆนะ อันนี้ฝากไว้ด้วย อ่ะก็คงประมาณนี้นะฝากไว้ ในส่วนของสรุปบนเด่นบน จับคู่บนด้วยนะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับในส่วนของข้อมูลวันนี้นะครับเออแอดลืมบอกไปนะครับ ก่อนจะจบคลิปลืมลืมบอก พรุ่งนี้ก็จะเป็น สรุปของในส่วนของล่างนะครับ สรุปในส่วนของล่างแล้วก็ จับคู่ล่างด้วยนะครับเป็นชุดสรุปล่างพรุ่งนี้นะครับ วันที่ยี่สิบแปดคลิปวันที่ยี่สิบแปด อาจจะทำคลิปตอน ตอนค่ำเหมือนเดิมนะครับคงจะ คลิปคงจะไปโผล่หรือเผยแพร่ ดึกๆหน่อยนะครับก็เป็นส่วนของล่างนะครับลืมลืมเดี๋ยวจะ ลืมบอกไปว่าคลิปต่อเนื่องคือคลิป สรุปล่างนะครับ สำหรับ ค่ำคืนนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับอวยพรทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน สวัสดีครับ